หลุมใหญ่ที่เราลงที่แรกเดือนกุมภา
ค่ะ
หลุมหลุมใหญ่ที่เลยถึงหน้าไปที่มีต้นมะพร้าวมาครับ
ครับเข้าไปในในผมเป็นแต่เข้าไปดอกมันอยู่ในมันมันน้ำท่วมมันแล้วเดี๋ยวนี้กรมทรัพยากรธรณีเขาเจ้าว่า
บ่
เจ้าพยายามห้ามคนแต่ห้ามเขาเจ้าก็บ่ฟังเขาหนึ่งนี่บ่นอนนะครับเดี๋ยวนี้ขึ้นบ้านแล้ว
ค่ะ เอา
ย่าน
คือคือว่าจังซั่น
อันนี้หลุมหนึ่งเนี่ยใกล้ๆถึงนั่นนะ
เอา นี่บ่ค่ะที่มีฟางไปนี่บ่เป็น
เออมีฟังเสียงขึ้นอย่าง
เป็นหยังคือตั้งอันเอาฟางรัดไว้ค่ะ
มันอันตราย
เพื่อ อ๋ออันตรายแบบใดค่ะ
ย่านอันตรายผู้กรมทรัพยากรเขาเจ้ามาบอกว่า เอาแนวขึงไว้เด้อ
อ๋อ
ตัวนี้มันมีน้ำตกขน้ำห้อมมามัน มันไหลลงหันเบิด
ค่ะ เอา
จะเป็นหน้าแรงนี่เลย
โอ้จังว่าฉันมาเอ๊ะอยู่อยู่นี่มันคือแรงฉันก็ว่าอยู่กับแฟน
แรงแล้วมันลงลงหันเบิด
เรามันไปใส่ค่ะมันลงหรอมันหายไปใส่
ลงลงในหันแล้วมันมีหู
ค่ะค่ะ
หูมันก็มาทั้งพี่ละแก
โอ้นี่หูมันก็บ่ใหญ่เด้เนาะแล้วน้ำมันหายไปได้จังไดฮะ เพิ่นว่าถ้าอยากเบิ่ง เป็นตะเบิ่งคักมาเบิ่งช่วงฝนตกน้ำหลายๆมันสิไหลลงนี่พะนะ นี่หายไปเบิดเลยว่าซั่นตาเราว่าโอ้ เป็นตาย้านคักโพด นี่แหละอันนั้น นี่ค่ะอยู่หม้องเดียวกันนี่เอา นี่นี่หลุมนึงเอานี่เดี๋ยวมาส่งส่งหน่อยๆพอมาเบิ่งไกลๆบ่หน่อยเด้อพอเอ้ยแบบนี้ นี่ นี่ ฝากกันไปนั่นอันนั่นนั่น นั่น เห็นบ่ค่ะ ฝากมานี่เห็นบ่นี่นี่นี่ซูมให้เบิ่ง บัดที่นี่ก็ไล่ไล่ไล่มานี่เลยค่ะในในพื้นที่เดียวกันนะอยู่ข้างเถียงนานั่น หลุมบักใหญ่อันนี้ก็ได้ บัดที่นี่ฝากไปนั่นอีกค่ะที่ไปทายเมื่อกี้นี่ปลากล้วยนี่ของหันกันหลุมนึง โอ้อยู่ข้างในก็มีแต่ว่าเขาเจ้าเอาเชือกกันไว้บ่ให้เขานะคะ ปื๊ดถูก มึงนั่นแหละ โอ้ยเป็นตาย้านคักหลุมบักใหญ่ โอ้เป็นตาย้านอยู่นี่ ไว้ไม่ยังล่ะ หึ ผู้ใดดึก ฮะมันพังเองไว้ มันยุบไหม ฮะต้นเขายังพันในตายอยู่แสดงว่ามันมีการยุบเรื่อยๆได้เนี่ยเนาะ โอ้ยยุบหน่อยไข่เนี่ยเนาะ คือยุบหลายแท้ยุบตั้งหลายหลุม ตายตายตายก็เป็นเสะ ฟาดอันนี้บ่หูว่ามันเลิกทำใดเด้อนี่เด้อน้ำอยู่ในนี่ โอ้ย ต้นบักพร้าวเองก็หมดเลยโอ้ยเสียว โอ้ย อันนี้ก็บักเลิกเลยพ่อเอ้ย โอ้เป็นโบกบักไง นะคะเดี๋ยวมาส่งหน่อยเดี๋ยวจะยุบเป็นตะยานให้